บ้านอยู่นะคะ บ้านแบบนี้หรือทรงแบบนี้อย่าหาทำนะคะ ลักษณะหลังคาบ้านนะคะ ที่เป็นทรงยาวโค้งๆแบบนี้เนี่ยมีลักษณะคล้ายโรงจำปานะคะ ภาษาจีนเรียกว่ากวานไฉอู่นะคะ ลักษณะบ้านหรืออาคารที่เป็นแบบนี้นะคะ เหมาะกับการเป็นร้านค้า คลังเก็บของ คลังเก็บสินค้านะคะ หรือไม่ก็เหมาะกับการเป็นโรงพยาบาลค่ะนะคะ หรือไม่ก็เป็นแบบว่าสถานที่เก็บของเนาะ แต่ถ้าคนที่จะสร้างบ้านนะคะ ไม่ควรสร้างบ้านหลังคาโค้งมนแบบนี้นะคะ แล้วก็ยิ่งบ้านทรงยาวๆด้วยเนี่ย ไม่ควรสร้างบ้านที่เป็นหลังคาโค้งมน เพราะว่าหลังคาแบบนี้คุณก็ดูสิคะ มันมีลักษณะคล้ายกับโรงศพหรือโรงจำปาจีนนะคะ ภาษาจีนเรียกว่ากวานใจอู่นะคะ บ่งบอกถึงกิจการจะเจ๊งร้างนะคะ แล้วก็บ่งบอกถึงว่าหนึ่งคนอยู่บ้านนี้มักจะพรากจากนะคะ อายุสั้น มักมีปัญหาเรื่องของโรคมะเร็ง ผู้หญิงมักจะมีปัญหาเรื่องมดลูกนะคะ และผู้ชายนะคะก็มักจะ อายุสั้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยลักษณะอาคารแบบนี้จะดีกับในเรื่องของการทำคลังสินค้าโกดังเก็บของ หรือร้านค้าที่ต้องการในส่วนของโกดังจะดีที่สุดนะคะ ในดีมีเสียในเสียมีดี ดังนั้นการศึกษาเรื่องของฮวงจุ้ยจะต้องศึกษาพิจารณามหาพิจารณาให้ดี แล้วศึกษากันอย่างเป็นระบบสำหรับใครที่อยากจะปรึกษาในเรื่องของโงเ่เฮงฮวงจุ้ยปาจืออี้จริงนะคะ ก็สามารถติดต่อตรงฟังซินแสได้นะคะ แล้วฝากติดตามช่องเฮงสวยรวยปังด้วยพลังโงเ่เฮงด้วยจะนำสาระดีๆโงเ่เฮงฮวงจุ้ยปาจืออี้จริง ให้กับทุกคนทุกท่านอย่างแน่นอน ใครมีคำถามอะไรเม้นเอาไว้เลยนะคะ ฝากติดตามซินแสทุกช่องทางค่ะ